โอเคมาต่อดีกว่าก็หลายคนอาจจะงงว่าทำไมถึงอยู่ดีมาเล่นเกมนี้พอดีไปเหอไปลบไฟล์เกมกันดั้มทิ้ง มารอบนี้ก็เป็นเกมพยากิโตะ เล่นไงวะเนี่ยลืม ไปใช้นิ่งเลยดีกว่า เพราะว่าใช้นิ่งเล่นมันเล่นมันอะนีตี้เล่นไม่ค่อยมัน เล่นไงวะเดี๋ยว ย้อนครับ นี่ปุ่มอะไรวะ อ๋อโอเค จำได้อยู่ แต่มันก็มีคอมโบออกอะ เอาถีบไม่โดนซะงั้น ทำไมรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นวะ ตึก เพอร์เฟกไป ไม่รู้อ่ะไม่รู้อันนี้มันเป็นสัญชาตญาณตัวเองนะเนี่ย เอามาสองล้านสุดยอด นี่ อ้าว ปั้นค้าง เฮ้ยทำไมปั้นค้างไวจังวะ เดี๋ยวกลับมาร่างนี้ก่อนก็ได้วะไปร่างนี้น่าจะง่ายกว่า อ๋อมันกด R R cancel ปุ่มได้นี่หว่าลืม มัน คอมโบไงวะ <laughs> ลืมอันนี้ลืมจริงเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานมากเลยอ๋อโอเคเข้าใจละมา ผมนึกไปเองหรือเปล่าว่าปุ่มมันกดไม่ค่อยติดอะ ทีบ ต้องไปเล่นภาคอันนั้นอะครับไอ้ตัวที่อยากเล่นเก่งเก่งแบบเจนๆมันๆอะต้องไปเล่นอีกภาคหนึ่ง เออว่ะผมฟันไม่ค่อยโดน โอ้ชิบหายแล้ว มันใช้เรเดอร์อาร์ต เราก็มีนี่หว่า ทำไมเราไม่ใช้วะ ไปติดกันดั้มไง เพราะกันดั้มอ่ะมันไม่มี มันจะมีอีกท่าหนึ่งเลย มีการชาร์จเดี๋ยวขอย้อนการจำแป๊บนึง ปาบ <laughs> รู้สึกว่ามันกระตุกขึ้นเนาะ อาจจะเป็นเพราะผมโหลดไฟล์ข้อมูลอยู่อะ เออว่ะคอมโบได้ปะแบบ น่ะชิบหายละชิบหายละ ตะกี้ใช้ R ด้วย ปึ๊บ อ๋ออากิโตะเป็นสายนั่น แดช โอ้ชิบหายโดนไรเดอร์ ยากว่ะ กระตุกชิบหายเลย ก็ นั่นแหละก็เดี๋ยวย้อนความจำไปในเกมนี้เลยเพิ่งเล่นไปวันก่อนแล้วก็ลืมไปเรียบร้อยแล้วเล่นยังไง เนี่ยปุ่มมันค้างอะ ปุ่มมันค้างบ่อยมากเลย จับไป ถีบไม่โดน ผมถีบไม่โดนอีกแล้วไม่รู้เป็นไร กากไง เราไม่ได้เล่นเกมนี้แล้วเนี่ยดูดิเห็นนะไฟล์เน็ตกำลังวิ่งอยู่อะ สั่งดาวน์โหลดไฟล์ไว้ โอเค เฮ้ย เนี่ยอันนี้ยังไงก็ไม่โดนอะถ้าเกิดเราฟันคอมโบแรกอะไม่โดนก็จบละ ตาย ยากจริงยาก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 ไม่ได้เล่นนานมากละ ทีบกันแล้ว แล้วกดโอไม่ติดอ่ะเอ้าอะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะฮะ เซฟมันกดปุ่มไม่ค่อยติดอ่ะ แล้วทำไมมันต้องไปล็อกนี่วะ อืม อืม เดี๋ยวผมขอสแปมละ เฮ้ย กันดั้มมันก็กดติดนะแต่ทำไมเกมนี้มันกดไม่ติดวะ ตาย อ๋อรอด โอ้รอดว่ะ อ๋อโหลดเสร็จแล้วโอเคคงหายกระตุกแล้วนะฮะ รีบเล่นรีบจบเราจะได้ไปกินข้าว <laughs> เกมเพลย์ตอนนี้มันอยู่ประมาณ20นาที เปลี่ยนร่าง ยังรู้สึกกระตุกอยู่มั้ย โอ้ขี่ไม่โดนแหละเดี๋ยวผมต้องดึงจังหวะแหละเดี๋ยวผมต้องดึงจังหวะละ เดี๋ยวผมลองดึงจังหวะดู ดึงจังหวะด้วยการสโลว์นี่แหละ นัดแรกกันได้นัดสองกันไม่ได้ โดด เฮ้ยโดนจริงนะเนี่ย เฮ้ยไม่โดนจริงนะเนี่ยจริงจัง ปกติคอมโบมันต้องโดนดิถ้าเกิดโดนแบบนี้มันจะโดน 100% เอออันนี้โดนอ๋อมันต้องอยู่ตรงตัวด้วย อ้าว โอ้โหโอ้โหโอ้โห แรง ท่าไม้ตาย ท่าไม้ตายไม่ใช่ไรเดอร์คิกนะฮะ เราเป็นการฟัน ถือเป็นเรื่องที่แปลกนะที่อากิโตะไม่ใช้ไรเดอร์คิก อันนี้เราจะเป็นคลิปอากิโตะ Shining นะฮะมันไม่ใช่อากิโตะธรรมดา ก็เดี๋ยวขอเล่นไรเดอร์สักพักหนึ่งอะแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับไปเล่นกันดั้ม อาจจะสัก5คลิปขอสัก5คลิปแล้วก็ค่อยกลับไปเล่นกันดั้ม นะ อ๋อแล้วก็เกมนี้ถ้าเกิดสมมติเราใช้ท่าใหญ่เรากลับร่างด้วยนะ เป็นสายเคาน์เตอร์ทันทีอะ สายเคาน์เตอร์มันสายเคาน์เตอร์ ต้องระวังตัว นี่ไงเพราะมันจะเคาน์เตอร์แบบนี้แหละ ไอ้ผมก็โง่เข้าไปอีก เอาเตะมันสัก 2-3 ทีได้ไหม ต่อไปได้โดน ตอนแรกกะจะเล่นเดลต้านะไม่ได้กะจะเล่นตัวนี้นะ ไปกดเปลี่ยนแบบกันดั้มไม่ได้นะเพื่อนมันเสียเกรดฟรีนะ บอกตัวเองนี่แหละ เออจริงต้องไอ้นั่น เราต้องกะจังหวะให้ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวผมลองกะจังหวะแบบสโลว์ให้ดูให้นะให้ว่าแบบมันต้องประมาณไหน เนี่ยอันนี้โดน เอออันนี้น่าจะโดนอยู่ โดน ก็คือเรากับตัวมันอ่ะต้องอยู่พอดีกัน 5กิโตแรงนะเว้ย ไม่ใช่ไม่แรงนะแรงแรงมากด้วย สังเกตจากการฟันได้เลยอ่ะฟันบางทีมันเป็นตึกตักตึกตับอ่ะ อยากเล่นอีเทอร์นอลเลยวะพูดถึงความแรงอ่ะ เรื่องความแรงต้องยกความจริงอีเทอร์นอลอ่ะแรงมาก อยากเออว่ะจะเล่นคาบุโตะไม่ได้เล่น อืม อืม อืมเออแบบคอมโบแบบนี้ได้ปะ อืมอืมมันต้องมีการเปลี่ยนคอมโบฮะ เฮ้ยได้ combo ใหม่ <laughs> มันเป็นเอาจริงตอนนี้ผมยังเกมนี้ผมไม่ได้ combo ได้ combo นะแต่มันมีวิธี อืม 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 มาอย่างไว เฮ้ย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 เสมอกัน perfect เป็นการ combo ที่มั่วเนาะ ขอเป็นเสร็จกันดู มาฮะโม่มากเมื่อกี้ combo โม่มากเล่น เล่นโอไคลแม็กนี้ยังดีไม่ไคลแม็ก ไคลแม็กไฟไม่ต้องเล่นเลยอะ พี่ทันทีไปละ มา มาของเอาแล้ว เราต้องใช้ความเร็ววะ ได้จะ combo แบบนั้นอะ โอเค โอ้โห combo มันกันเนาะ อือหือ เติมไม่เต็มด้วย อืมอืม แบบนี้น่าจะ combo ได้ดีกว่านะ เอาจริงตอนแรกไม่ได้กะใช้เกาะเลยใช้ไอ้นั่นเลยนะเขาที่แบบมันจะ บล็อกออกอะ คือผมจะ combo ไงแล้วมันไอ้นั่นพอดีเพราะปกติอะผมจะ เปิด R เลย R O อะไรแบบนี้ อืม มันทำอะไรได้วะท่านี้ โอ้มัน combo support แตกเลย แต่ท่าถีบนี่แรง ว่ะเดี๋ยวไปเล่น ultimate คูกะดีกว่า ultimate คูกะของแรงจริง กันไม่ทันหรอกคือมันไม่ได้เหมือนไคลแม็กแล้วเราก็ลืมไปเลยว่าเราอัดคลิปอยู่ คือผมชอบลืมไงว่าแบบเอ้ยเราอัดคลิปอยู่นี่ว่าอะไรแบบนี้คือผมจะแบบเป็นสายเงียบแบบปกติเล่นเกมเงียบๆไม่ค่อยได้แหกปาก เงียบมากอ่ะ ผมก็เลยแบบบางทีก็เลยเงียบไงแต่ก็แบบพยายามจะหาเรื่องคุยอยู่ คือพยายามฝึกอยู่ว่าคือต้องไม่เงียบนะต้องไม่เงียบอะไรแบบนี้ไม่งั้นใจนั่นไม่ได้ไง นั่นแหละคือผมไม่ค่อยพูดมากตอนเล่นเกมจะพูดมากตอนแบบทำอย่างอื่นเช่นต่อโมเดล โอ้แต่แม่ง combo ป้าบ เกือบตายเวน ตายซะ combo ยาก combo อากิโตะเอาจริงอะ combo ง่ายนะ นี่ไงพอพูดได้ปุ๊บพูดยาวเลย ที่จริงมี เดี๋ยว ล้มคู่ไป ที ทึบจับ ต้องจับอ่ะเพราะว่าไม่งั้นก็เอานั่นไม่ออก ผมจะไม่กดเคาน์เตอร์นะแบบกดท่าไม่ตายสวนอ่ะไม่อยากทำอ่ะทำยากไป โอ้โห รีบเล่นให้จบแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่าหิวละนี่เช้าแล้วผมรับตอนเช้านะ ทำไมอะเหรอผมรับตอนคืนแล้วช่วงนี้ เราได้เวลา combo แล้วแหละ คือพยายามจะหาจังหวะใช้แล้วแต่มันบางทีมันใช้ไม่ได้จริงอ่ะต้องเข้าใจกันหน่อย แต่อันนี้คือผม มันแต่ combo อากิโตะมันเจาะเกาะแบบ เจาะเคาน์เตอร์อ่ะ ไอเนี่ยไอตัวที่แบบมันตัวสีฟ้านั่นอ่ะตัวอากิโตะเจาะเก่งมาก บางที แถม damage มันค่อนข้างแรงอ่ะแต่ตัวที่แรงที่สุดยังเป็นคุกะอยู่ อ้าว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  ทีไปตายก็ไม่เข้าใจทำไมบอทไม่กัดวะทั้งที่เปิดยากสุด รู้สึกไม่ชินอ่ะพอมาเล่นกันนะพอมาเล่นไรเดอร์เนี่ย ต้องติดแล้วแหละต้องให้เครื่องติดแล้ว โอ้โดนขัด เออดีนะยังแตกยังยอมแตกให้เกือบแพ้แล้วไหมล่ะ น่าจะเกือบจบแล้วประมาณนี่น่าจะครึ่งทางแล้วมั้ง เอออันนี้ผมจะ combo ไม่ต้องดีกว่าเดี๋ยวค่อย combo ที่หลังไอ้ combo นั้น เป็น combo ที่ผมเอามาจากภาคไคนาไฟที่เล่นอยู่ผมเล่นอยู่ไคนาไฟอ่ะแต่ไม่ได้อัดลงอ่ะ ถามทำไมไม่อัดลงอ่ะเหรอ หนึ่งไม่มีเครื่องอัดสองมันไม่ได้อยู่บ้านผมมันอยู่บ้านพี่ที่ผมรู้จักผมฝากไว้ ฉลาดฉลาดซื้อไม่ซื้อเครื่องซื้อแค่เกม รอเคาน์เตอร์นี่เอง โหมันเล่นทีครึ่งหลอด เป็นหนึ่งครึ่งหลอดเลยเหรอวะชาโดว์มูนแรงจังวะ แต่เกมนี้มันยิ่งคอมโบเยอะยิ่งเบา ก็ยังดียังไม่เอาเปรียบกันเกินไป แต่เดี๋ยวผมขอคอมโบแป๊บนึง เนี่ยดูดิดูป้าบป้าบป้าบไม่เป็นไรเรายอมโดนเพื่อดีกว่าเสียเกรดเยอะ ปกติมันควรจะบัฟนะแต่มันไม่บัฟอ่ะไม่บัฟก็เสร็จดีสโลกันหน่อยมะ เอาหลบได้แบบนี้ก็ มันไม่โดนอ่ะ ตาย ไม่ตาย หลบได้ เข้าไป ไม่ทันวะไม่เป็นไร แต้มแรกเราแพ้แต่เดี๋ยวแต้มสองมันก็จะชนะเองอ่ะแหละ แต่ท่านอยู่ๆเล่นยากกว่านี้นะผมว่า อยากตัดนะแต่มันตัดไม่ได้อ่ะ โอ้โหมึงก็เกิน ผมว่าเราแพ้อีกแล้วแหละ แล้วไปถีบเกาะมันไม่เข้าอ่ะเกาะแม่งโคตรแข็งอ่ะ เดี๋ยวต้องสติละสติสตังปัญญาเกิด Rider Kick ไป Shining Rider Kick กันอยู่ได้ มาจับให้ เร็วๆ โอ้โหมันจับมันเขาจับเคาน์เตอร์ โอ้ เนี่ยดูดิมันเล่นเราสักเลิกกับเลิกครึ่งหลอดอะ final เรา มา combo ปฏิหารนะได้เวลา combo ปฏิหาร ไม่โดน ไม่โดนก็จบอะไม่โดนทำอะไรไม่ได้เลย อืมดานฟาน ฟาน ฟาน มันจะตายให้ได้ เนี่ยแหละร่าง Shining อากิโตะ โอเคเอาจบแล้วเหรอ เออสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องประมาณนี้นะคะไปเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม